สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากเกาหลี มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Body Parts สองพันยี่สิบสาม ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นที่ถูกแบ่งออกห้าตอน ซึ่งแต่ละตอนก็มีความสยองแตกต่างกันออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ในห้องพักเล็กๆ ที่กำลังมีการทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ โดยคนในลัทธิเชื่อว่า สิ่งที่พวกเขาบูชา จะช่วยให้พวกเขาสมหวังในสิ่งที่ต้องการ แต่หารู้ไหมว่าตอนนั้น มีนักข่าวคนหนึ่งได้แอบแฝงตัวเข้าไปด้วย โดยเธอมีชื่อว่าซีขยอง เธอมากับฮาวาง ผู้จัดการที่คอยสั่งการอยู่ในรถอีกครั้ง ในตอนนั้นซีขยอง ก็ได้แอบตั้งกล้องบันทึกวิดีโอกะว่าจะเอาเนื้อหาทั้งหมดมาเปิดเผยให้สาธารณชนรับรู้ ว่าลัทธินี้มันประหลาดเพียงใด และในระหว่างที่เธอแฝงตัวอยู่นั้น เธอก็ได้เห็นขั้นตอนการทำพิธีกรรมต่างๆ แต่ที่ว่ามันน่าแปลกก็คือ ในลัทธินี้จะใช้ของเซ่นบูชาเป็นอวัยวะมนุษย์เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอ สีขยองเธอยังได้รู้เรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับคนพวกนั้นด้วย โดยหนังก็ได้แบ่งออกเป็นห้าตอนสำหรับห้าคนที่เข้าร่วมพิธีกรรมถ้าทุกคนพร้อมแล้วพนมมือท่องคาถา ไปลุยลัทธิประหลาดด้วยกัน ตอนที่หนึ่ง น้ำหอมผีสิง เป็นเรื่องราวของดาฮี นักศึกษาสาวหน้าตาสวย ที่มีความฝันอยากจะเป็นพยาบาล หลังจากที่เธอสอบเข้าแข่งขันเสร็จ เธอก็ได้ย้ายคอนโดใหม่ แต่ในระหว่างจัดของ เธอก็ได้พบกับขวดน้ำหอม ที่ติดมากับตู้กระจก ซึ่งเป็นตู้มือสองที่เธอสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยความที่ไม่ได้คิดอะไร เธอจึงเอามาฉีดดู ปรากฏว่ากลิ่นของมันหอมมากๆ เธอที่เห็นยี่ห้อ จึงได้เอาไปค้นดูในอินเทอร์เน็ต แต่ก็น่าแปลกที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ทิ้ง เธอเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาไปไหนมาไหนเธอก็ฉีดตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่เธอจะออกไปเที่ยวกับมินจุน เพื่อนสนิทของเธอ จู่ๆเธอก็ได้กลิ่นแปลกๆเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับซากหมาตาย เธอจึงรีบกลับห้อง แล้วก็ฉีดน้ำหอมขวดเดิม จากที่ได้กลิ่นเหม็นเน่า ก็กลับกลายเป็นกลิ่นหอมฟุ้ง แต่หลังจากวันนั้น ดาฮีก็เริ่มไม่ปกติ เธอติดน้ำหอมขวดนี้มากๆเธอฉีดอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนนอนเธอก็ไม่เว้น และก็อย่างที่ว่าล่ะครับน้ำหอมฉีดไม่หยุดมันก็หมดเป็น ดาฮีก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าตามตัวเธอ เธอจึงรีบไปอาบน้ำเธอพยายามขัดผิวอยู่นานแต่กลิ่นมันก็ไม่หาย จนเวลาผ่านไปหลายวัน มินจุนที่เห็นว่าดาฮีไม่ไปโรงเรียนเขาจึงได้มาตามเธอที่ห้อง เขาพยายามขอเรียกเธออยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับนั่นจึงทำให้เขา ได้ถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไป และในระหว่างที่เขาเดินสำรวจเขาก็เห็นว่าในห้องของเธอ มันรกร้างอย่างกับห้องผีสิง ข้าวของถูกทิ้งกระจัดกระจาย เขาที่เริ่มรู้สึกแปลกๆก็พยายามเรียกหาเธอนะครับและรอบนี้ก็มีเสียงตอบรับมินจุนที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้ส่องไฟฉายไปดู ซึ่งก็เห็นว่าดาฮี กำลังเดินพยุงตัวเองออกมาข้างนอกพร้อมกับพูดว่าช่วยเธอด้วย มินจุนที่รู้สึกไม่ดีเขาจึงผลักเธอออกไปให้ห่าง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่เขาได้เห็นหน้าของเธอ เขาที่เห็นก็ตกใจมากๆเพราะเขาเห็นว่าดาฮีไม่มีจมูกจมูกของเธอถูกตัดขาด และที่มันเป็นแบบนี้คือเธอได้กลิ่นเหม็นเน่าไม่หยุดนะครับ มินจนที่เห็นก็รู้ทันที ว่าเธอน่ะเพี้ยนไปแล้วเขาจึงจะรีบหนีออกมา แต่มันก็ไม่ทันเพราะเขาถูกเธอตามมาจัดการเสียก่อน และจมูกอันนั้นก็ถูกนำมาถวายเป็นเครื่องเซ่นในลัทธิ ตอนที่สอง ชายเห็นผี เรื่องราวได้เล่าถึงกลุ่มวัยรุ่น ที่กำลังแกล้งผู้ชายคนหนึ่งอยู่ โดยเขามีชื่อว่าจุนโฮ เขาเป็นเบ๊ท้ายแถว ที่ชอบถูกเพื่อนๆรังแก และในวันนั้นเขาก็โดนข้อหาสร้างเรื่องผีขึ้นมาอำเพื่อนๆโดจินหัวหน้ากลุ่มจึงสั่งให้ทุกคนเล่นงานเขา แต่เขาก็บอกนะครับ ว่าเขาน่ะมองเห็นผีจริงๆ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเขาจะทำให้ดู พอพูดจบจุนโฮก็ได้ขอตัวกลับบ้าน เพื่อไปเอาอุปกรณ์ต่างๆแต่เขาก็ไม่ได้เอามาแค่นั้นเขาพกเหล้าโถหนึ่งมาด้วย และพอมาถึงเขาก็ได้จัดเตรียมข้าวของ ตั้งโต๊ะพิธีกรรม ส่วนพวกโดจินก็นั่งดื่มพูดคุยกันไปเรื่อย จนเวลาผ่านไปสักพัก เหมือนกับว่าทุกอย่างจะพร้อมแล้วจุนโฮได้มาบอกกับทุกคน ว่าก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นผี พวกเขาต้องดื่มเหล้าในโถคนละจอกเพื่อเป็นการเชื่อมมิติให้เข้ากับโลกของวิญญาณ ทุกคนที่ได้ยินก็ทำตามนะครับ ยกเว้นยูมิสาวสวยที่อยู่ในกลุ่ม เธอบอกว่าวันนี้เธอไม่อยากดื่มเหล้าเธอจึงขอบาย ทางด้านเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลังจากที่ดื่มไปไม่นาน พวกเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆบางคนก็น้ำลายฟูมปากพอจุนโฮได้เห็นเขาก็หัวเราะอย่างสะใจ แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่า นี่ไม่ใช่ตัวตนของเขานะครับ อยู่มีที่รู้สึกกลัว เธอก็วิ่งหนีไปที่อื่น แต่ยังไงก็ตาม ทุกคนที่กินเหล้าเข้าไปก็ยังไม่ตาย พวกเขาฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความโมโห พวกเขาจึงแยกย้ายกันออกตามหา แต่ในระหว่างนั้น เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่ออยู่ดีๆทุกคนในกลุ่มเริ่มมองเห็นผี และพอไปเจอกับจุนโฮ เขาก็ถามว่าเชื่อแล้วหรือยัง โดจินที่ได้ยินก็ถึงกับพูดไม่ออก ส่วนเพื่อนอีกคนที่กำลังตามมา จู่ๆเขาก็ได้พบกับร่างของยูมิ ที่ปิดชีวิตตัวเองไปแล้ว และยังไม่ทันจะทำอะไร พวกเขาก็ถูกผีพุ่งเข้ามาเล่นงาน จนเหลือแค่โดจินที่วิ่งหนีอยู่คนเดียว เขาวิ่งไปมา จนได้พบกับบางอย่างที่อยู่ต่อหน้า และพอเขาได้เห็นก็ถึงกับแทบช็อก เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้น มันคือร่างของพวกเขาที่นอนอยู่นั่นเอง ใช่แล้วครับ แท้ที่จริงแล้วพวกเขาไม่รอดสักคน พวกเขาถูกวางยา แล้วก็ถูกขโมยเอาลูกกระตาไป และลูกกระตาที่ว่านี้ ก็ถูกนำมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเหมือนเดิม ตอนที่สาม ร่างทรงปีศาจ เรื่องราวได้เล่าถึงฮาวายอง เด็กสาวมัธยมปลาย ที่หน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียว ทีแรกอาการของเธอก็ปกติ แต่หลังจากการตายของพ่อแม่กับน้องสาว เธอก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป เธอพูดไม่เป็นภาษา และที่หนักไปกว่านั้น คือเธอได้ทำร้ายตัวเอง แต่เธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่รู้สึกตัวนะครับ เหมือนว่าเธอจะถูกบางอย่างเข้าสิง เพื่อนๆที่สนิทจึงหาทางรักษา โดยพวกเธอจับฮาวายองไปไว้ในห้อง จากนั้นจูอินเพื่อนอีกคน เธอก็เริ่มสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้า แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เธอก็เห็นว่าฮาวายองได้หายตัวไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่อึนกีเพื่อนอีกคนได้ออกไปข้างนอก แต่เดินยังไม่ทันจะพ้นตัวอาคาร จูอินก็ได้รับสายจากอึนกีที่โทรมาบอกว่าตอนนี้ เธอกำลังถูกผีทำร้าย เธอจึงวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต และตอนนั้นทางด้านจูอินก็ถูกเล่นงานเหมือนกันนะครับ เธอถูกบางอย่างควบคุม ให้บีบไปที่คอของตัวเอง แต่จูอินก็พยายามขัดขืน เธอฝืนร่างกาย พร้อมกับท่องบทสวดขอพรไปด้วย นั่นจึงทำให้เธอสามารถหลุดออกมาได้ และปีศาจที่สิงอยู่ในร่างของฮาวายอง มันก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ มันบอกว่าทุกคนต้องตกเป็นทาสของมัน แต่จูอินก็ไม่กลัวนะครับ เธอท่องบทสวด จนปีศาจตนนั้นได้ออกจากร่างของฮาวายองไป แต่มันก็ไม่ได้หายไปไหน มันปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน และมันก็พุ่งเข้ามาเล่นงานฮาวายองทันที มีทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ คือต้องรู้ชื่อของมันก่อน แต่มันก็ไม่ยอมบอกนะครับ แถมมันยังตัดลิ้นตัวเองทิ้งอีกด้วย ตอนที่สี่ อพาร์ตเมนต์ผีหลอน เรื่องราวได้เล่าถึงจีซู สาวโสดที่อาศัยอยู่คนเดียว เธอเช่าอพาร์ตเมนต์เป็นห้องใหญ่โอโถงมากกว่าห้องเดิม เธอกะว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ แต่มันกลับไม่เป็นเหมือนอย่างที่คิดนะครับ เพราะในคืนแรก จีซูได้ยินเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้น เธอที่เปิดออกไปดู กลับพบว่าที่ข้างนอกไม่มีใครอยู่เลย และเวลาที่เธอจะเข้านอน เธอก็มักจะได้ยินเสียงตะกุกตะกัก ที่ดังอยู่บนฝ้าเพดาน ทีแรกเธอก็คิดว่าเป็นหนู แต่พอเธอตั้งใจฟังดีๆ เสียงนั่นมันกลับคล้ายเสียงเหมือนคนที่กำลังวิ่งต่างหาก เธอที่ทนไม่ไหว ก็รีบขึ้นไปที่ห้องข้างบน เพื่อจะต่อว่าเจ้าของห้องนั้นนะครับ เธอบอกว่าเธอมาจากห้องหนึ่งศูนย์สอง ทำอะไรให้เบาๆหน่อยได้ไหม เพราะเธอนอนไม่หลับ แต่พอชายคนนั้นได้ยิน เขาก็มีสีหน้าแปลกๆ เขาถามเธอว่าอยู่ที่ห้องหนึ่งศูนย์สองหรอ ไปอยู่ที่นั่นทำไม รีบออกมาซะ จีซูที่ได้ยินเธอก็งงนะครับ และชายคนนั้นก็บอกว่า เสียงที่เธอได้ยิน ไม่ใช่มาจากห้องของเขาหรอก แต่มันเป็นเสียงที่อยู่ในห้องของเธอต่างหาก แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อ ชายคนนั้นที่บริสุทธิ์ใจ เขาจึงเปิดประตูให้ เพื่อที่จะให้เธอเข้าไปสำรวจ ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเสียงดัง แต่จีซูก็ไม่ยอมเข้าไปนะครับ เธอบอกว่าไม่เป็นไรหรอก พอพูดจบเธอก็เดินกลับลงมา ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็บังเอิญได้พบกับหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ที่มายืนอยู่ตรงบันได หญิงคนนี้มีท่าทีแปลกๆ เวลาที่จีซูเดินผ่าน เธอก็จะเอามือขึ้นมาปัด คล้ายว่าเธอจะกลัวบางอย่างจากตัวจีซูนะครับ พอถึงตอนเช้า จีซูก็ได้ไปหาเพื่อน และเธอก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอจะไม่สนใจ เพราะตอนนั้นเพื่อนของเธอกำลังคุยกับแฟนอยู่ พอถึงตอนค่ำ ในระหว่างที่จีซูกำลังกลับห้อง จู่ๆเธอก็บังเอิญได้พบกับชายคนนั้นอีกครั้ง เขาถามกับเธอว่าอยู่ที่นั่นเป็นยังไง แต่เธอก็ไม่ตอบ และพอเธอกลับมาถึงห้อง เธอก็รีบล้างหน้าล้างตา อาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอน แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ตอนนั้นในห้องของเธอ มันมีผีตนหนึ่งได้ยืนจ้องมองอยู่ และเมื่อตอนเธอหลับ ผีตนนั้นก็ไปยืนเหยียบหน้าอกของเธอนะครับ เช้าวันต่อมา เธอก็ได้ไปปรึกษากับเพื่อนอีกครั้ง เธอบอกว่าในห้องนี้มีบางอย่างแปลกๆ อยู่แล้วไม่ค่อยสบายใจ เหมือนกับว่าไม่ใช่ห้องของตัวเอง ครั้งนี้เพื่อนก็รับฟังนะครับ แล้วเพื่อนก็บอกถึงแนวทางแก้ไข เพื่อนบอกว่าให้จีซูไปเปิดประตูหน้าต่างทางห้อง และพูดแบบจริงจัง ว่านี่คือห้องของเธอนะ และพอถึงขั้นตอนสุดท้าย ก็ให้เธอถามกับประตู ว่ามีใครอยากจะเข้ามาหรือเปล่า พอถามเสร็จก็ให้เอาหูแนบฟัง ถ้าได้ยินเสียงตอบอย่าเปิดเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะไม่ใช่คน ทางด้านจีซูก็ทำตามนะครับ แต่พอถึงขั้นตอนสุดท้าย เธอกลับได้ยินเสียงของใครบางคนได้ตอบกลับมา เธอจึงถามว่าเป็นใคร แล้วต้องการอะไร หญิงคนนั้นก็บอกว่าเธอเคยอยู่ห้องนี้เปิดประตูให้หน่อย เธอจะเข้าไปเอาของที่ลืมไว้ แต่จีซูก็ไม่เปิดนะครับเธอบอกว่าในนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นรีบกลับไปซะ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมเธอเคาะประตูอย่างแรง จนทำให้กลอนประตูพัง แล้วเธอก็สามารถเข้ามาได้ เธอเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง จีซูก็ได้แต่ยืนงง ว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ทางด้านผู้หญิงคนนั้น ก็เหมือนจะหาของที่ว่านะครับแต่หายังไงก็หาไม่เจอ ผู้หญิงคนนั้นจึงบอกว่าในห้องนี้ เคยมีคนถูกฆ่าตาย ของที่เธอหาคือเครื่องรางที่จะช่วยป้องกัน แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ไฟในห้องก็ได้ดับลง หญิงคนนั้นก็มีสีหน้าแปลกๆเธอดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วเธอก็วิ่งออกไปจากห้อง ทางด้านจีซูจึงได้วิ่งตามแต่จู่ๆเธอก็บังเอิญได้เจอกับผู้หญิงในวันนั้นเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น จีซูก็บอกนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้มีคนมาหา อ้างว่าเคยอาศัยอยู่ในห้องของเธอ และในห้องนั้นก็มีเครื่องรางได้ถูกซ่อนเอาไว้ เธอบอกว่ามันจะช่วยป้องกันผีร้าย แต่พอผู้หญิงคนนั้นได้ยิน เธอก็บอกให้จีซูรีบกลับไปที่ห้อง หาสิ่งสิ่งนั้นให้เจอ แล้วรีบนำไปเผาทิ้งซะเพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนปกติ พอจีซูได้ยิน เธอก็ไม่รอช้านะครับเธอรีบกลับไปที่ห้อง แล้วก็พยายามค้นหา จนสุดท้ายเธอก็ได้พบกับเครื่องรางที่ว่า ซึ่งมันดูคล้ายกับผ้ายัน ที่ถูกซ่อนเอาไว้ตามที่ต่างๆรวมไปถึงในกำแพงที่มีอีกมากมาย เธอที่เห็นจึงรีบเอามาเผาทิ้งทันที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับมีใครบางคนได้มาเรียกชื่อเธอ เธอที่หันไปดูก็ถึงกับหยุดชะงักเพราะเธอเห็นว่าตรงข้างหน้า มันคือผู้หญิงคนนั้น คนที่บอกให้เธอกลับมาหาเครื่องราง ใช่แล้วครับจีซูเธอหลงกลผี เธอถูกผีหลอกให้มาเผาเครื่องรางทิ้ง และผีมันก็พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอจนตาย ตอนที่ห้า เกมมรณะ เรื่องราวได้เล่าถึงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการหายใจไม่ออก เขาจึงเอามือจับดูที่คอ ก็พบว่ามันมีเชือกได้รัดคอของเขาอยู่ เขาก็งงนะครับ ว่าเชือกเส้นนี้มาได้ยังไง เขาจึงมองไปดู ก็เห็นว่ามันถูกเจาะมาจากอีกห้องหนึ่ง ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆและเขาก็ต้องตกใจอย่างแรง เมื่อเขาเห็นว่าในห้องนั้น มีดวงตาคู่หนึ่งได้จ้องมองเขาอยู่ และคนคนนั้นก็ได้ดึงเชือกจนมันรัดเข้าที่คอของเขา เขาที่เห็นแบบนั้นจึงได้ดึงคืน ซึ่งก็พบว่าคนที่อยู่ห้องนั้นเป็นผู้หญิง ด้วยความที่เป็นห่วงเขาจึงถามกับเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เธอก็ไม่ตอบเธอเอาแต่พูดพร่ำเพ้ออย่างกับคนไม่มีสติ เขาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี จึงพยายามรีบหาทางแก้เชือกออกแต่ทำยังไงมันก็ไม่สำเร็จ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่สายตาของเขาเหลือบไปเห็นนาฬิกาจับเวลา ที่กำลังนับถอยหลังไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่สนใจนะครับเพราะในตอนนั้น เขาสนใจมือถือที่วางอยู่ขอบซิงค์มากกว่า เขาจะเอื้อมไปเก็บแต่มันก็ไม่ถึง และพอหมดเวลาเขาก็ถูกกระชากตัวอย่างแรง แต่เขาก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนทำ เขาจึงได้ดึงเธอกลับ ปรากฏว่าครั้งนี้ มันมีเลือดได้ไหลออกมาด้วย เขาจึงถามกับเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเหมือนเดิม ทีแรกเขาก็คิดว่าเธอตายไปแล้ว แต่ไม่ใช่นะครับ เธอเงียบเพื่อรอโอกาสเล่นงานเขา เพราะในเกมนี้ มีแค่คนเดียวที่รอดชีวิตได้ แต่เธอก็ดันโชคร้าย ที่ลื่นเลือดตัวเองหน้าขมำ สุดท้ายเธอก็พลาดท่า ถูกเขาจัดการจนตาย และหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่ซีขยองได้คลิปทั้งหมด เธอก็จะหาทางกลับออกไป แต่ในตอนนั้น ผู้จัดการก็อยากได้คลิปเพิ่ม เขาจึงสั่งให้เธออยู่ต่อ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ไหว เพราะคนในลัทธิเริ่มผิดสังเกต เธอจึงจำเป็นต้องทิ้งกล้องไป แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับ เพราะคนในลัทธิรู้แล้วว่าเธอเป็นใคร พวกเขาจึงเล่นงานเธอทันที พอผู้จัดการไม่สามารถติดต่อเธอได้ เขาจึงแอบเข้ามาหา ซึ่งก็พบว่าซีขยองลูกน้องของเขา ได้กลายเป็นคนในลัทธินี้ไปแล้ว พอผู้จัดการได้เห็นเขาก็จะรีบหนี แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันนะครับ เขาถูกจัดการเหมือนกัน และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังได้เล่นกับบรรยากาศ กลิ่นอายของหนังผีเอเชีย รวมไปถึงฉากจัมป์สแกร์ที่หลอนเอาเรื่องมากๆ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ